สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เปิดคลิปด้วยพี่ขาวนะคะ พี่ขาวมาคอยกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป๊ปซี่ยังไม่เย็นนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ทุกคนวันนี้ แล้วก็นี่ค่ะขวามือคุณครูตั๊กแปว <laughs> ครูตั๊กเรียกแมวมากินข้าวนะคะตำลึงปีนรั้วออกมาด้วยนะคะ สงสัยคิดว่าตัวเองเป็นแมว <laughs> ตำลึงวิ่งออกมาทำอะไร แต่คุณครูตั๊กเตรียมข้าวให้ตำลึงแล้วนะคะ ทุกคนแต่ต้องให้น้องกินหลังแมวนะคะ แล้วนี่ดูน้องโค้กค่ะ <laughs> โค้กมาแล้ว นั่นแน่ น้องบี้แมวสุดสวย มีโบเก๋ๆนั่งอยู่กับคุณแม่ดำเล็ก ดมกันแล้วนะคะ ทุกคนดมกันทุกวัน จ้าเอ โอ้ทำไมน้องเหมือนสิงหาขนาดนี้คะ แต่สิงหาไม่มีโบนี่ค่ะ สไปซ์มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ โค้กรักน้องนะ โค้กกับสไปซ์กับแม่ดำเล็กจะไม่ชอบกลิ่นของเป๊ปซี่นะคะ กับแม่ขาวนะคะ ทุกคน <laughs> สไปซ์ส่องดูตำลึงนะคะตำลึงค่ำๆค่อยกินนะลูก หนูต้องให้แมวกินก่อน แมวกินแล้วหมากินทีหลัง น่ารักนะคะ ทุกคนอยู่ด้วยกันได้แบบนี้คุณครูตั๊กดีใจนะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้น้องบู้มานะคะ บู้แมวสีเทานะคะ แต่ว่าปลาทูยังไม่สุก บู้รอไม่ไหววิ่งกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> แล้วทีนี้บี้ก็มาแทนนะคะ ตอนนี้ครูตั๊กกำลังทำกับข้าวใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน อาหารเม็ดรสใหม่มาแล้ว วันนี้สองกิโลกรัมเขามาส่งแล้วนะคะ เป๊ปซี่อยู่ไหน เป๊ปซี่ต้องนอนขี้เซาแน่ๆเลยยังไม่ตื่นแม่ขาวอย่าไปใกล้น้องนะคะ ขาวอย่าไปใกล้น้องนะลูก ลูกหนูอยู่ไหนสามตัวนะฮะ เมื่อไหร่หนูจะคาบลูกลงมากินข้าวกับแม่ตั๊ก ลูก เมื่อไหร่ขาวจะคาบลูกลงมาคะ ไปขึ้นไปรอข้างบนเนาะแยกกันนี่ยิ่งไม่ถูกกันอยู่ดูสินี่จดจดจ้องจ้องกันอยู่เนี่ย น้องโค้กก็ไม่ชอบเนี่ย นู่นนะคะตำลึงอยู่หน้าปากซอยค่ะทุกคน <laughs> ไปคุมซอยอยู่นู่นนะคะ ปิดซอย อ๋อเป๊ปซี่มาแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเป๊ปซี่ เป๊ปซี่มาลูกมามากินข้าวนะคะ มากินข้าวมากินข้าวลูกมา มากินข้าวคนหล่อของแม่ตั๊กเมื่อกี้พี่กล้าก็กินอาหารเม็ดอยู่มุมนี้นะคะ แล้วก็วิ่งไปแล้วไม่คอยปลาทูนะคะ สงสัยรอไม่ไหว แต่เดี๋ยวดึกๆคงมาเรียกครูตั๊กนะคะ อันน่ะเป๊ปซี่ไปนอนที่ไหนมาไหนบอกแม่สิคะ เอาเดินหนีคุณแม่ตั๊กทำไมล่ะลูก เดินหนีแม่ตั๊กทำไมอ่ะลูกคนหล่อของแม่ ครูตั๊กลูบตัวทุกวันนะคะลูบแล้วก็วิ่งหนีลูบแล้วก็วิ่งหนีนะคะ <laughs> ตลกเป๊ปซี่อ่ะปะ ปะกินข้าวกันทีนี้ปะ อ่ะเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้ โอ้ยบู้เสียดายจังเลยบู้อดเลยวันนี้ขาวจ๋าขาวไปรอลงรถยนต์นะคะ ขาวต้องไปรอลงรถนะคะ น้องโค้กอยู่ไหนลูก โค้กอยู่ไหนคะนี่ค่ะ ไปะเดี๋ยวแม่เทข้าวใส่ชามให้ทุกคนเลยนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยเหมือนสมัยที่อยู่กันเจ็ดตัวเลยนะคะทุกคน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะทุกคนที่มีพี่ดำใหญ่ น้องสิงหาแล้วก็น้องแฟนต้าหน้าหนวดนะคะ <laughs> พี่ขาวทำท่ากันไม่ให้น้องเอ่อน้องบี้ขึ้นมาแล้วตัวเองก็ไม่ถูกกันกับสไปซ์ด้วยน่ะ บี้อย่ามาจ้องพี่ขาวอย่างนี้ไปเดี๋ยวแม่เทข้าวให้นะคะเดี๋ยวอุ้มบี้ขึ้นไปไว้บนกำแพงก่อนเดี๋ยวกลัวแม่ขาวกัดขาวอย่ากัดน้องนะลูกนะคะไม่กัดน้องนะลูกนะ วันก่อนก็ไล่กัดบี้บี้วิ่งหนี เกือบตาย ไปนี่น้องโคก็รอแล้วเนี่ยแม่ดำเล็กไปลูกไป อ่าอ่าเทละเทละ ค่ะทุกคนคะตอนนี้น้ำอัดลมแม่ดำเล็กแล้วก็น้องบี้ได้ชามข้าวแล้วนะคะทุกคนเห็นหรือยังคะว่าโค้กสไปซ์แม่ดำเล็ก รักน้องบี้ค่ะทุกคนนี่คือภาพการันตีนะคะ วันนี้คุณครูตั๊กให้เด็กๆกินเร็วนะคะทุกคน ครูตั๊กแบ่งข้าวไว้ให้พี่กล้าแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวค่ำๆคงมานะคะ โอ้โห ท่าทางจะอร่อยกันจังเลยเดี๋ยวเราจะไปดูอ่าน้องเป๊ปซี่กับแม่ขาวกันนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆกลุ่มนี้อยู่กันที่นี่ก่อนนะคะ เดินกลับมาเป๊ปซี่อิ่มแล้วเหรอลูก เป๊ปซี่อิ่มแล้วเหรอแลบลิ้นแล้วอ่ะลูก แลบลิ้นแล้วอ๋อชามนั้นใกล้หมดแล้วเหลืออาหารเม็ดไงลูก ยังเหลืออาหารเม็ดอยู่เลยไปกินให้หมดสิลูก อิ่มแล้วเหรอคะ วันนี้อาหารเม็ดสองรสเลย เนี่ยแม่ขาวไม่กัดเป๊ปซี่แล้วนะคะทุกคนตั้งแต่ลูกสามตัวที่อยู่บนห้องเก็บของเริ่มโตนะคะ ไม่กัดน้องแล้ว คาดว่าตอนกลางคืนตอนนี้เป๊ปซี่จะขึ้นไปนอนกับแม่ขาวแล้วก็น้องอีกสามตัวนะคะทุกคนเพราะว่าเห็นขึ้นไปแล้วก็ลงมาพร้อมกันกับแม่ขาวนะคะจากห้องเก็บของชั้นบนนะคะทุกคนครูตั๊กสังเกตมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนตอนนี้คือกาฬสินธุ์แบบถึงกลางคืนแล้วจะหนาวแบบยี่สิบถึงยี่สิบสี่องศาหนาวมากนะคะทุกคน ห้องเก็บของข้างบนจะมีเสื้อผ้าเก่านะคะที่บ้านคุณอา เด็กๆคงจะมีที่ซุกที่อบอุ่นนะคะ ขาวค่อยๆกินลูกเดี๋ยวไม่อิ่มแม่เติมให้นะคะ แม่พี่ก้าหายไปไหนเนาะพี่ก้าสุดหล่อเนี่ย อ่าเดี๋ยวแม่ไปดูฝั่งนู้นก่อนนะคะ เออทุกคนคะคุณครูตั๊กเดินกลับมาไม่เห็นน้องบี้แล้วนะคะน่าจะวิ่งกลับบ้านแล้วนะคะ ส่วนเอ่อพี่สไปนะคะ วันนี้ไม่ไปขี่รถแกร็บนะคะ มาขี่รถพี่นนท์อ๋อบี้อยู่นี่ค่ะบี้ไปกินน้ำค่ะทุกคนนี่ค่ะ นึกว่าวิ่งกลับบ้านแล้วคนสวยของแม่ โอ้โหสองตัวนี้ยังไม่อิ่มเลยแม่ดำเล็กกับน้องโค้กอ่ะค่อยๆกินหรอก เดี๋ยวแม่ย้ายชามข้าวไปใส่ในห้องให้นะลูกเพราะเดี๋ยวโดนลมหนาวแล้วข้าวมันจะแห้ง นี่ หลักฐานของน้องบี้นะคะ อาหารเม็ดไม่กินค่ะ <laughs> แล้วนี่ นั่งดูเขากินน่ะ ไปนั่งรถพี่นนท์เฉยเลย <laughs> สไปซ์ตั้งแต่ตัวเล็กๆ สามสี่ เดือนแล้ว สไปซ์โค้กแฟนต้าชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน <laughs> เห็นแบบนี้แล้วมีความสุขมากนะคะ ช่วงนี้หนึ่งทุ่มหรือหนึ่งทุ่มนิดๆครูตั๊กก็จะขังน้องสไปซ์กับน้องโค้กเข้าห้องล็อกกุญแจนะคะ ไม่ให้ไปซุกซนที่ไหนนานแล้วนะคะ ต้องขังปิดประตูหน้าหลังนะคะ หกโมงก็ปล่อยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนสมัยที่เขาเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ย้ายชามข้าวให้นี่ยังเหลืออยู่เลย แม่ดำเล็กอิ่มหรือยังคะลูก ดำเล็ก ดำเล็กก็รู้เวลานะคะ ทำที่นอนไว้ให้ดำเล็กด้านหน้านะคะ ทุกคน ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวไปดูที่นอนดำเล็กกันนะคะ ทุกคนอยู่หน้าห้องเบอร์ห้านะคะ หน้าห้องน้องโคกับห้องน้องสไปซ์นะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมเข้าไปนอนข้างในนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คือที่นอนของแม่ดำเล็ก เดี๋ยวครูตั๊กเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อ้าว ยับยุยี่เลยนี่ค่ะ ดำเล็กจะนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ปิดลงนี่ค่ะ นั่นคือช่องประตูเข้าออกนะคะ <laughs> ดำเล็กจะนอนนะคะ ทุกคนเพื่อ ให้โคกับสไปซ์นอนในห้องนะคะ สบายใจได้นะคะ บางวันน้องโคกับน้องสไปซ์ก็แอบเข้าไปนอนนะคะ <laughs> นั่นแน่ มีห้องลับด้วยของดำเล็กนะ ดำเล็กได้ห้องลับ วี ไอ พี ด้วย ไม่เสียค่าน้ำค่าไฟด้วย <laughs> ค่ะทุกคนคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปวันนี้คุณครูตั๊กคงต้องลาไปแล้วนะคะ เด็กๆอิ่มแล้วเดี๋ยวครูตั๊กขอตัวไปเก็บชามข้าวน้องๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเติมข้าวให้กับ น้องเป๊ปซี่แล้วก็คุณแม่ขาวด้วยค่ะ บี้กลับบ้านนะคะ ไหนอ่ะ เอาอยู่ไหนอ่ะบี้ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้คุณตั๊กก็เดินกลับมาหาแม่ขาวกับน้องเป๊ปซี่นะคะ ตอนนี้กินข้าวชามที่เหลือของแม่ดำเล็กอยู่นะคะ ส่วนพี่กล้ายังไม่มานะคะ ทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ำๆได้กินแน่นอน เมื่อกี้ แม่ดำเล็กโคกสไปวิ่งเล่นกันอยู่ข้างหลังแล้วนะคะ คุณตั๊กไปถ่ายข้างหลังลำบากนิดนึงเพราะว่าติดรถของน้องที่มาเช่าหอพักนะคะ เมื่อกี้คุณตั๊กเพิ่มข้าวให้แล้วนะคะ ค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้คุณครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ